สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นามีมีดหลวงพ่อเดิมควานช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารับชมนะคะ ด้ามรวมฝัก 13 นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะตรงนี้ก็อาจจะทำขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกท่านน้ำได้มาแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้คงจะชำรุดนะคะ ทุกท่านที่จะมองเป็นแบบว่า อาจจะทำขึ้นมาใหม่ก็ได้นะไม่แน่ใจนะคะ ทุกท่านขออภัยนะคะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะในนี้ลายโบราณนะคะ ทุกท่านลายยันตีปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพนะคะ พวกผีปีศาจผีทเวสีนะคะนี่ค่ะ8 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ใบเฉพาะใบ8 นิ้วขาดอยู่นิดนึงนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้เป็นลายโบราณเป็นลายที่ยันตรีนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีดที่ปราบพวกผีปีศาจโดยตรงเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ รอยจานแล้วก็นโมพุทธายะนี่ค่ะนะท่านเนี่ย นี่ค่ะ ยันตรีนะคะมีดเล่มนี้อาจจะมีความเก่าความแก่ประมาณ80 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะใบก็จะเป็นเงางามใบก็ไปเป็นมีด อาถรรพ์นะคะ ทุกท่านดูแบบเงานะคะ ที่สมัยก่อนเขาจะเอาเหล็กมาตีก็จะผสมมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะเป็นสิ่งที่มงคลนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะลายยันตีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะเหล็กก็จะเป็นเหล็กดำที่กลัดนี้นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่าน ถ้าใครได้ไปบูชาก็อาจ บางคนอาจจะทำธุรกิจการงานอาจจะ ไปเจอที่แข็งนะคะ ทุกท่านอาจจะ มีวิญญาณลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่านอาจจะบ้านอาจจะอยู่ทางสำแพร่งนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ บูชามีดนี้ไปเลยนะคะ เอาไปติดร้านติดบ้านไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะจากร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะให้ท่านปัดเป่าสิ่งไหนที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีดก็จะเป็นหนานะคะ มีดนี้หนามากนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะคะครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่2เนาะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นควานช้างนะคะ15ด้ามรวมฝัก15นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นควานช้างเช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามและฝักก็จะเป็นไม้มงคลนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มารับชมข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะไม้มีความเก่าความแก่แตกร้าวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูไม้นี่ก็คือแบบว่าเป็นไม้ที่แข็งที่เขาเอามาทำนะคะนี่ค่ะ มีดนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วยาวนานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นยุคต้นๆก็ว่าได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างโชคโชนนะคะ สมัยโบราณก็คง ท่านจะพกติดตัวเลยนะคะ ทุกท่านอาจจะเดินป่าเดินเขาเนาะสมัยก่อนตั้งแต่ปู่ย่าตายายเรามาแล้ว สมัยเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลายก็จะเป็นลายโบราณ อาจจะเป็นลายช่างชิมนะคะช่างชิมและช่างสอนนี่แหละค่ะนี่ค่ะ เป็นช่างโบราณศิลปะพื้นบ้านเนี่ยค่ะดูข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะมีความมวลสารมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะคะ นี่ค่ะให้ท่านพิจารณาดูนะคะว่ามีดเล่มนี้อาจจะ 90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพ เวลาท่านไปป่าอาจจะเป็นพรานเก่านะคะเนี่ยรอยใช้นะคะ ถ้าท่านจะไปนอนป่านอนเขาหรือว่าไปค้างอ้างแรม ท่านจะอธิษฐานจิตแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านจะกรีดนะคะ กรีดตรงที่ท่านนอนนะคะ ทุกท่าน เอามีดกรีดตรงกลมๆที่เราจะนอนพักผ่อนหรือว่าเราเป็น เขาอาจจะเป็นป่าไอ้พรานเดินป่าก็ได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนจะเป็นป่าดงดิบเนาะ ก็จะมีมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพกพาไปด้วยไปไหนมาไหนท่านจะรอดปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นใจนะคะว่าไม่มี สัตว์ร้ายหรือว่าสัตว์ที่มีพิษนะคะ มากวนนะคะทุกท่านนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ ครอบคลุมได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านค่ะ ทักทายสนใจก็ท่านใดสนใจก็ทักทายโทรมานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาก กดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ